สวัสดีครับ ผมโจ๊กเลือดทับทิมนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องนะครับ แล้วกด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ดูคลิปใหม่ๆของเราที่เราอัพขึ้นเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมโจ๊กเลือดทับทิมนะครับวันนี้เราก็มาทำ ไก่ทอดน้ำปลานะครับ ไก่ทอดน้ำปลาของผมก็จะใส่ในแบบที่ผมจะชอบนะครับ ก็มีไก่ครับ กระเทียมครับผม น้ำปลาครับ เกลือครับผม แป้งอเนกประสงค์ครับ เม็ดผักชีนะครับ ก็ คลุกไม่ละเอียดนะครับ แล้วก็ใบมะกรูดหั่นนะฮะ ใส่เมล็ดผักชีครับ ใส่น้ำปลาลงไปครับ ใส่เกลือครับ แล้วก็ใส่น้ำครับ คือให้น้ำท่วมนะครับเพราะว่าจะเป็นการหมัก ไก่ไปด้วยแช่ตัวนี้เสร็จแล้วนะฮะ เอาน้ำออกเลยครับผม คลุกแป้งแล้วก็เอาไปทอดนะครับ ก็ใส่แป้งครับ เลยนะครับ ใบมะกรูดไม่ต้องใส่หมดนะครับเพราะว่า เราจะเก็บไว้ ผัดให้น้ำมันมีกลิ่นหอมก่อนนะฮะ ก่อนทอดเอาใบมะกรูดนะครับที่เหลือไว้จากการหมักนะครับ ลงมาเจียวก่อนนะครับ เนี่ยครับเราก็ทอดไก่ทอดน้ำปลาอยู่นะครับ จะได้กลิ่นเลยนะครับว่ามีกลิ่น เป็นกลิ่นไก่เป็นกลิ่นน้ำปลาออกมาครับ แต่ว่าไม่ฉุนมากครับเพราะว่าเราได้ใส่ใบมะกรูดลงไปด้วยนะ ไก่ทอดน้ำปลาจะสีแตกต่างจากไก่ทอดเกลือนิดหน่อยเพราะว่า น้ำปลาจะมีสีค่อนข้างที่จะเป็นสีน้ำตาลนะฮะเกลือจะไม่มีสีพอทอดไปก็จะไม่มี ก็จะไม่ค่อยสีคล้ำนะฮะ เนี่ยครับผม นี่นะครับผม เราก็สังเกตดูนะครับว่า แห้งพอดีแล้วนะฮะสีสันก็ใช้ได้แล้วนะครับ แห้งกว่านี้ก็คงจะไม่ค่อยอร่อยนะครับ โอเคครับเอาขึ้นได้เลยครับ เนี่ยครับผม ทีนี้เราก็สามารถที่จะเอาไปจัดจานได้เลยครับ โอเคครับนี่คือไก่ทอดน้ำปลานะครับอาจจะมีสีไหม้หน่อยนะครับ น่าจะ รสชาติดีนะครับผม เดี๋ยวลองชิมดูเลยนะฮะ อร่อยครับ อร่อยมากเลยครับ ดูข้างในครับ พอดีพอดีเลยครับ เนื้อไก่นุ่มมากครับหนังก็กรอบ โอเคครับยังไงก็ ฝากติดตาม คลิปต่อไปด้วยนะครับผม ยังไงก็ลองทำกันดูนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ